ซึ้งลูกสาวคนโตนุ่งชุดสาวมัธยมปลาย ยืนมองน้องชายเพิ่งคลอด บุ๋มปนัดดาโชว์ภาพสุดซึ้งหลังคลอดลูกชายคนเล็กน้องอเล็กซ์และมีพี่สาวคนโตอย่างน้องอันดาในชุดนักเรียน มัธยมปลายยืนมองน้องชายไม่วางตา พร้อมแคปชั่นว่า มีเด็กเอาลูกโป่งน้องไปโรงเรียนด้วย เมื่อคืนมานอนเป็นเพื่อนแม่น่ารักที่สุด เหมือนจะไม่ตื่นเต้นยอมขาดเรียนเพื่อมาดูน้องเป็นครั้งแรกแถมเดินตามดูน้องตลอดห่วงน้องมากแหละดูออก #อันดาแอนอนันต์ทั้งนี้บุ๋มแชร์โมเมนต์สุดตื้นตันกับการได้เห็นหน้าลูกชายครั้งแรกโดยมีภาพแรกคุณพ่อคุณแม่และลูกชายร่วม เฟรมกัน พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า น้องอนันต์อนันทวันชื่อเล่นอเล็กซ์เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน 22 เวลา 11:11 นาทีน้ำหนัก 2.966 ความยาว 50 เซนติเมตร ออกมาแข็งแรงมากร้องเสียงดังมาก ความรู้สึกแรกที่ได้ยินเสียงเขาร้องไห้เลยค่ะแล้วก็ถามคุณพ่อว่าน้องครบ 32 ไหม ผิวเหมือนพ่อหรือแม่